และนี่คือ GS1 Thailand Podcast ครบเครื่องเรื่องบาร์โค้ด สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ GS1 Thailand Podcast นะครับ ต่อเนื่องกันกับ อี พี ที่แล้วที่พูดถึงบาร์โค้ดและโครงสร้างเลขหมายสำหรับวัตถุประสงค์ในการค้าปลีกนะครับ ใน อี พี นี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับเลขบาร์โค้ดและโครงสร้างเลขหมายที่ใช้สำหรับวัตถุประสงค์สำหรับการค้าส่งที่มีชื่อว่า ไอ ที เอฟ สิบสี่ ครับ ครับ นอกจากการค้าปลีกแล้วก็ยังมีการค้าส่งด้วยใช่ไหมครับ เหมือนเดิมนะครับ ข้อมูลที่ผมเอามาพูดเนี่ย ก็เอามาจากมาตรฐานที่ทาง จี เอส วัน กำหนดไว้ว่าวัตถุประสงค์การใช้งานบาร์โค้ดก็จะมีการใช้งานที่แตกต่างกันไปนะครับ โดยตัว ไอ ที เอฟ สิบสี่ เป็นชื่อของสัญลักษณ์บาร์โค้ดในการค้าส่ง หรือจะเรียกว่าเลข จี ที ไอ เอ็น สิบสี่ ก็ได้ ไอ ที เอฟ นี้มีชื่อเต็มว่า Interleaf two of five จะเป็นบาร์โค้ดที่ใช้อยู่บนบรรจุภัณฑ์ที่มีการบรรจุสินค้าอยู่ภายในจำนวนมากนะครับ ยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าเรามีสินค้าหนึ่งรายการนะครับ คุณผู้ฟังยังจำได้ไหมครับว่าสินค้าค้าปลีกในบ้านเราเนี่ย หนึ่งอย่าง หนึ่งชิ้น หนึ่งรายการเนี่ยใช้บาร์โค้ดอะไรครับ บาร์โค้ด อี เอ เอ็น สิบสาม หรือ จี ที ไอ เอ็น สิบสาม ใช่ไหมครับ แล้วถ้าเกิดว่าต้องการส่งขายแบบแพ็คใส่กล่องไปจำนวนมากเนี่ย ทำยังไงกันต่อ ก็ต้องใช้เป็นตัวบาร์โค้ด ไอ ที เอฟ สิบสี่ หรือเลข จี ที ไอ เอ็น สิบสี่ นี่แหละครับแทน เวลาเครื่องสแกนเนอร์ยิงไปที่บาร์โค้ดก็จะทราบได้ว่าภายในกล่องมีสินค้าอยู่จำนวนกี่ชิ้น โดยไม่ต้องแกะกล่องออกมานับกันให้เสียเวลา ในที่นี้ก็ไม่ได้หมายความว่าพอติดบาร์โค้ด ไอ ที เอฟ สิบสี่ ลงบนกล่องแล้ว สินค้าค้าปลีกที่อยู่ภายในกล่องจะไม่ต้องมีบาร์โค้ดก็ไม่ใช่นะครับ ยังจะต้องมีบาร์โค้ดหรือเลขประจำตัวสินค้าของตัวเองอยู่เช่นเดิม เนื่องจากมีหลายท่านเข้าใจว่าพอเราติด ไอ ที เอฟ สิบสี่ แล้วคือจบเลย ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติม ก็ต้องอย่าลืมนะครับว่าพอของไปถึงปลายทางแล้วมีการแกะสินค้าออกจากกล่องออกมาแล้วเนี่ย แต่ไม่มีบาร์โค้ดให้สแกน ก็จะไม่สามารถทราบข้อมูลได้เลยว่ารายละเอียดสินค้านั้นๆคืออะไรนะครับ ต่อมาเราจะมาพูดถึงโครงสร้างของบาร์โค้ดชนิดนี้กัน ไอ ที เอฟ สิบสี่ หรือเลข จี ที ไอ เอ็น สิบสี่ เนี่ยจะมีโครงสร้างเลขอยู่ที่ สิบสี่ หลัก แบ่งตัวเลขออกเป็นอยู่ ห้า ส่วนด้วยกัน โดยจะเป็นการนำโครงสร้างตัวเลขค้าปลีก สิบสาม หลักมาเพิ่มเลขข้างหน้าอีกหนึ่งหลักเป็น สิบสี่ หลักนั่นเอง เลขหลักแรกนะครับที่เพิ่มมาอีกหนึ่งส่วนเนี่ยเรียกว่าเลข indicator เป็นเลขที่เอาไว้กำหนดจำนวนสินค้าหรือสิ่งของที่บรรจุอยู่ภายในว่า มีเท่าไหร่ นะครับ ยกตัวอย่างเช่น ในกล่องบรรจุอยู่ หก ชิ้น ก็เป็นเลข หนึ่ง อีกกล่องหนึ่งบรรจุอยู่ สิบสอง ชิ้น ก็อาจจะเป็นเลข สอง ก็ได้นะครับ โดยเลข indicator นี้สามารถใช้ได้ตั้งแต่เลข หนึ่งถึงแปด ส่วนเลข เก้า จะใช้ในระบบคลังหรือระบบหลังบ้าน เพราะเป็นเลขที่กักเอาไว้ใช้กับสินค้าที่มีความผันแปรนะครับ ยกตัวอย่างเช่นพวกสินค้าเกษตร เช่น กล่อง หนึ่ง กิโลกรัมเนี่ย บรรจุผลไม้ อ่า เอาเป็นว่า แอปเปิล แอปเปิลละกันนะครับ กล่องหนึ่งอาจจะบรรจุได้ สิบ ลูก อีกกล่องหนึ่งอาจจะ แปด ลูก แต่ก็น้ำหนัก หนึ่ง กิโลกรัมเท่ากันนะครับ ก็จะใช้เป็นเลข เก้า เนี่ยแหละครับ ในการเป็นเลข indicator แทน ตามหลักมาตรฐานของ จี เอส วัน แล้ว เลข เก้า จะไม่ได้ใช้กับจุด พี โอ เอส หน้าร้านหรือจุดชำระเงินนะครับ แต่จะใช้กับระบบหลังบ้านหรือระบบคลังแทน นอกจากนี้ยังมีเลขศูนย์อีก ก็อาจจะมีหลายท่านคิดว่าแล้วเลขศูนย์จะสามารถใช้ได้ไหม เลขศูนย์ก็เป็นอีกเลขหนึ่งที่ไม่สามารถนำมาใช้เป็นเลข indicator ได้นะครับ เนื่องจากเป็นเลขที่เติมเต็มเท่านั้น ทำให้ระบบไม่สามารถคำนวณและสร้างแท่งบาร์โค้ด ไอ ที เอฟ ออกมาได้ ในส่วนถัดไปของเลข indicator ก็จะเป็น เลขรหัสประเทศ ในไทยก็ขึ้นต้นด้วย แปดแปดห้า ใช่ไหมฮะ ส่วนถัดไปก็เป็นเลขบริษัท และก็เป็นเลขรายการสินค้า และส่วนสุดท้ายก็คือเลขตรวจสอบหรือเลข check digit ที่เกิดจากการคำนวณตัวเลข สิบสาม หลักที่ตั้งมาก่อนหน้า ทีนี้ก็จะเท่ากับว่ามีเลขอยู่ ห้า ส่วนในโครงสร้างของบาร์โค้ด ไอ ที เอฟ นั่นเองนะครับ อย่างไรก็ตามถ้าพูดถึงบาร์โค้ดค้าส่งคุณผู้ฟังเคยเห็นสัญลักษณ์ของบาร์โค้ดชนิดนี้ไหมครับว่ารูปร่างมันจะเป็นยังไง หน้าตาจะเป็นยังไงนะครับ ลักษณะของ ไอ ที เอฟ สิบสี่ เนี่ยครับ ก็จะเป็นบาร์โค้ดที่มีกรอบสี่เหลี่ยมผืนผ้าล้อมรอบอยู่ ตัวนี้แหละครับที่เรียกว่าบาร์โค้ด ไอ ที เอฟ หากคุณผู้ฟังได้ทำงานหรือมีโอกาสจะได้ทำงานที่มีความเกี่ยวข้องกับการส่งออกนำเข้าสินค้า พวกโลจิสติกรวมไปถึงคลังสินค้าต่างๆเนี่ย เชื่อว่าต้องได้ผ่านตากันแน่นอน โอเคทีนี้มาถึงกันตรงนี้แล้วย้ำกันอีกทีหนึ่งครับว่าสัญลักษณ์บาร์โค้ด สัญลักษณ์บาร์โค้ด ไอ ที เอฟ สิบสี่ หรือเลขบาร์โค้ด จี ที ไอ เอ็น สิบสี่ ใช้สำหรับวัตถุประสงค์ในการค้าส่ง เพื่อบอกรายละเอียดและจำนวนสินค้าที่อยู่ภายในบรรจุภัณฑ์นะครับ ลักษณะบาร์โค้ดจะเป็นบาร์โค้ดที่มีกรอบสี่เหลี่ยมล้อมรอบนะครับ และจะต้องมีเลขบาร์โค้ด สิบสี่ หลักอยู่ด้วยกับสัญลักษณ์บาร์โค้ดทุกครั้งนะครับ โครงสร้างจะคล้ายกับบาร์โค้ดค้าปลีก อี เอ เอ็น สิบสาม เลย โดยเป็นการเพิ่มเลข indicator หนึ่งหลัก ที่ใช้สำหรับบ่งบอกจำนวนที่อยู่ภายในบรรจุภัณฑ์นั้นๆ สามารถใช้ได้ตั้งแต่เลข หนึ่งถึงแปด และเลขเก้า สำหรับสินค้าที่มีความผันแปรไม่ใช้ณจุดขาย และห้ามใช้เลขศูนย์ในการเป็นเลข indicator ทุกครั้งที่โครงสร้างเลขบาร์โค้ดเปลี่ยน check digit หลักสุดท้าย หรือเลขตรวจสอบหลักสุดท้ายเนี่ยจะต้องเปลี่ยนเสมอนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ หวังว่า อี พี นี้จะไม่ยากจนเกินไปนะครับ ผมจะพยายามสรุปเนื้อหามาตรฐานบาร์โค้ดสากลของ จี เอส วัน เนี่ยให้เข้าใจมากที่สุด หากมีคำถามหรือยังคงสงสัยเพิ่มเติมในประเด็นไหน สามารถทักมาสอบถามกับเราในช่องทางต่างๆของสถาบันได้เลยนะครับ และหากเห็นว่า อี พี นี้มีประโยชน์ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อให้ได้รับทราบข้อมูลที่ถูกต้องกันมากยิ่งขึ้น รวมถึงเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ครับคุณผู้ฟังทางสถาบันเราย้ำเสมอว่าการติดกระดุมเม็ดแรกของธุรกิจอย่างถูกต้องนั้น เลขประจำตัวสินค้าที่เป็นมาตรฐานสากลของ จี เอส วัน จะสามารถเป็นตัวช่วยที่จะเป็นจุดเริ่มต้นให้กับธุรกิจของท่านได้จริงๆหรือไม่ ยังไงก็ฝากพิจารณากันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อน อย่าลืมรักษาสุขภาพให้แข็งแรงนะครับ ผ่านวิกฤตโควิดนี้ไปให้ได้ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ใน อี พี หน้า สวัสดีครับและนี่คือ จี เอส วัน Thailand Podcast ครบเครื่องเรื่องบาร์โค้ด